It's all about humanity.
ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่อยู่กันประจำอยู่ที่ช่อง Mark AP แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตของใหม่กันอีกแล้วนะครับตามท่านผู้ชมขอมานะครับว่าพี่รีวิวสินสูงของเดือนมกราคมหน่อยกุมภาพันธ์หน่อยนะครับวันนี้เราก็จะมาสนองนี้ท่านผู้ชมนะครับผมจะมารีวิวสินสูงกันแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าในฉบับของโมเดลนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าซีซั่นนี้เนี่ยมันเป็นของเดือนมกราหรือว่ากุมภาพันธ์นั่นเองต้องรอขั้นเต็มหลุดออกมานะครับผมว่าขั้นเต็มคืออะไรนะครับผมขั้นเต็มก็คืออยู่ในขั้นเลยนะครับผมว่าขั้นเท่านี้ได้ของรางวัลอะไรขั้นเท่านี้ได้ของรางวัลอะไรนะครับผมอันนี้ก็เป็นเพียงแค่โมเดลเท่านั้นที่เราจะมาดูกันในวันนี้นั่นเองก็มารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นของเดือนไหนนั่นเองแต่ขอให้เป็นมกราก็แล้วกันนะครับนะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมและนี่ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมที่หลุดออกมานะครับของเดือนมกรากุมภาอันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าจะเป็นของเดือนไหนนั่นเองนะเพราะว่ามันหลุดเพียงแค่โมเดลเท่านั้นนะครับเซตนี้มีชื่อว่าเซต Origami หรือว่าเซตกระดาษพับนั่นเองนะครับนี่ก็มีอันนี้จะเป็นของพิเศษที่อยู่ในแรงค์นะครับจะเป็น skin รถกระบะเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น skin ร่มนะครับผม skin ร่มก็มีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นตรีมสีฟ้าขาวนะครับผมฟ้าขาวน้ำเงินขาวอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น airboard นะครับจะเป็น airboard นกพับกระดาษแบบนี้เลยขี่นกพับกระดาษลงมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านล่างขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของตรีมนะครับผมเป็นตรีมของมันนั่นเองเนาะเวลาเรากดแบบกดเข้า Fire Pass หน้าล็อบบี้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะไปดู skin อาวุธกันบ้างนะครับผมอันแรกก็จะเป็น skin FAMAS เลยนั่นเอง skin สูงขั้นนี้เนี่ยเหมือนว่าจะพิเศษนะครับผมมี skin ถึง3 skin เลยนั่นเองสำหรับ skin อาวุธนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น SKS นะครับผมเป็น skin ปืนกระบอกที่2ที่อยู่ในขั้นสิทธิ์นั่นเองนะครับนี่เป็นตรีม Origami เลยนะครับแล้วก็ที่3นะครับผมจะเป็น skin กระทะเลยนั่นเองนะครับ skin อาวุธคือเยอะมากๆมีถึง3อันเลยนะครับผมนี่ก็เป็นลายนกพับกระดาษนะครับแบบนี้เลยนะครับธีมสีค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับจะไปดู skin กระเป๋ากันบ้างนะครับผมอันนี้นี่ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น skin ระเบิดด้วยนะครับแต่ว่าก็เป็น skin กระเป๋านะครับเขาเขียนมาให้แบบชัดเจนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า2ที่เป็นรูปร่างของโมเดลนั่นเองนะครับผมในส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยเราต้องมาดูตอนขั้นเต็มมันหลุดออกมาว่าจะเป็นเอฟเฟกต์แบบไหนนั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวโมเดลนะครับเป็นแบบมังกรหุ้มดาบอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นนกหุ้มดาบนั่นแหละนะครับผมเป็นนกหุ้มดาบนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ ปีกนกหุ้มอยู่กับดาบเลยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับต่อไปจะเป็นกล่องศพกันบ้างครับผมท่านผู้ชมกล่องศพก็มีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนกับนกนะครับผมนกที่แบบว่าปีกหุ้มกับกล่องศพอยู่นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์ผมว่าน่าจะเท่พอสมควรนะเอฟเฟกต์สำหรับของในขั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเท่นะครับผมเป็นแบบเหมือนกับผิวไหวอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับผมชุดก็ผู้ชายจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่จะแยกได้กี่ชิ้นเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะแยกได้กี่ชิ้นนั่นเองเนาะแต่ว่าทรงผมเนี่ยถ้าแยกเจ้าตัวปีกข้างบนออกได้เนี่ยผมว่าน่าจะสวยพอสมควรนะครับเนี่ยเป็นไงเซ็ตเต็มๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กางเกงเนี่ยผมว่าน่าจะสวยพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นกางเกงขาวนะครับผมกางเกงสูทขาวนะแล้วก็มีการไล่สีน้ำเงินจากขากางเกงเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็ลักษณะเป็นเหมือนกับตัวนารูโตะที่เป็นแบบกระดาษอ่ะเป็นแบบเป็นตัวกระดาษอ่ะนั่นแหละนะครับผมอยู่ในแสงอุษานั่นแหละผมไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นตัวผู้หญิงกันบ้างสำหรับ50ขั้นนะครับน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็น50ขั้นสำหรับสายเติมนั่นเองนะครับเน่ก็มีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นการใส่ขากางเกงข้างเดียวที่ GM ชอบทำมาบ่อยๆนะครับผมตั้งแต่ซีซั่น2แล้วนะครับใส่กางเกงขาเดียวเนี่ยคือ GM ทำมาบ่อยมากๆเลยนะครับ นะฮะก็มีเซตประมาณนี้นะครับทรงผมก็น่าจะเป็นที่ยอดฮิตพอสมควรเป็นการไล่สีน้ำเงินนะครับผมตัดกับสีขาวนั่นเองนะครับก็ถือว่าสวยใช้ได้นะสำหรับสีกระสูงชุดสีกระสูงตัวนี้นะครับผมนี่ด้านใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้าเหมือนกับกระดาษเลยนะครับผมนี่เป็นไง เหมือนกระดาษมาต่อกันเป็นคนอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมที่แบบว่าอยู่ตรงข้างหลังผมนั่นเองเนาะ นี่นะครับผมเป็นไงครับผมชอบกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นของเดือนมกราคมหรือว่ากุมภาพันธ์ก็เอามาให้ดูก่อนว่า มันมีเซตตรีมประมาณนี้นะออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็อีกตรีมหนึ่งก็จะเป็นตรีมเอเลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อย เท่อะมันไม่ค่อยเข้าตาผมว่าซีซั่นนี้เข้าตากว่านะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่มาในเซิร์ฟไทยกันในวันนี้ดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็จะเป็น ตัว skin หมัดนะครับผม skin หมัดก็เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันไหมเพราะว่าผมจะเอา skin ไม้เบสบอลด้วยนะครับผมแล้วก็ของรางวัลใหญ่เนี่ยมันจะมีเป็นตัวท่าทางนี้ด้วยโบกสะบัด นะครับผมซึ่งผมก็น่าจะยังไม่มีนะเพราะว่าเติมไม่ทันนะครับผมขั้นนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลย5 ครั้งครับผม100เพชรยังไงจังหวะนี้จัดไปออกแล้วนะครับผม1อันนะครับผมเป็นไง100เพชร1อันถือว่าคุ้มนะฮะ เริ่มไม่คุ้มแล้วนะครับ เริ่มเกลือแล้วนะฮะมาอีกแล้วครับผม1อันนะฮะเป็นไงโคตรเอานะฮะ ได้มา2อันแล้วครับผมจัดไปกดรับก่อนเลยนะครับนี่เป็นไงกดรับไปก่อนเลยได้มา18อันเราเริ่มย่อยกันเลยดีไหมเดี๋ยวค่อยย่อยดีกว่าเนี่ย เปิดมาโอ้โหไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมเปิดมากันจังหวะนี้ได้แล้วครับผมอันที่3ออกแล้วนะครับผมไม่ได้ออกยากเลยนะฮะได้มาหินอีก1อันนะครับ จัดไปครับผมอันที่4ยังไงจังหวะนี้โอ้โหต้องย่อยแล้วมั้งต้องย่อยแล้วมั้ง จัดไปครับผม ปั๊บ โอ้โหไม่ออกว่ะท่านผู้ชม ออกยากเหมือนกันนะครับ โอ้โหออกยากเหมือนกันท่านผู้ชม ไปครับผม โอ้ไม่ออกว่ะ มา ไม่ออกว่ะท่านผู้ชม มา โอ้โหไม่ออกอีกแล้วเอาเรื่องนะฮะ มา เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โหไม่ออกว่ะ ออกยากเหมือนกันเนี่ย โหเราต้องย่อยแล้วดูทรงอ่ะ ปรับ ออกแล้วครับผมเป็นไงบอกแล้วอันที่4อันที่5มันต้องย่อยเอานะครับผมตาม step อยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมได้มาแล้วเป็น skin ไม้เบสบอลบอลลินอะไรเนี่ยบราววินอะไรสักอย่างนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ของรางวัลใหญ่เนี่ยน่าจะออกยากอยู่พอสมควรในส่วนของเจ้าตัว ท่าทางนะครับผมท่าทางนะฮะ ออกยากไหมอีกทีได้ไหม <laughs> อย่าเอาท่าทางอ่ะมันไม่ได้ท่านผู้ชมโอ้โหค่อยเอาตอนมันมาก็แล้วกันนะฮะโอ้โหเกินไป โอเคครับผมแล้วก็มีตัวเคียวตัวนี้มาแล้วด้วยนะครับผมอย่าลืมไปสุ่มกันเป็นตู้สุ่ม8ทีการันตีของแรนั่นเองนะครับผมมีของรางวัลใหญ่ถึง2อย่างด้วยกันจะเป็น skin รถสปอร์ต Booyah Day ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็น skin เคียวตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีของเก่าเป็นหมวกโมไอนะครับผมกระเป๋า Volcanic Knight นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว skin เก่านะครับผมเป็น skin คู่หู Booyah ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็น skin แพนด้านั่นเองเนาะแล้วก็อย่างอื่นในวันนี้นะครับผมก็มีเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นเติมรับคาตานะนะครับผมจริงๆมันก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็เป็นการเติมรับคาตานะ 499 เพชรเท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับผมเพราะว่ามันก็ถูกอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ถือว่าได้ฟรีนะเพราะว่า มันยังไงอ่ะมันเติมครบแล้วมันก็ได้เลยนะครับผมแล้วก็ได้เพชรเอาไว้ใช้อย่างอื่นด้วยนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็เราแจกกันดีไหมคาตานะคือเราแจกแบบมายาวนานมากๆเลยสำหรับกิจกรรมเติมเพชรเนี่ยนะฮะ แจกก็ได้นะครับผมแจกก็ได้มาแจกคาตานะแล้วกันนะครับผมนะคาตานะนะครับผมคาตานะใหม่นะครับผมอยู่ไหนเอ่ยเป็นกิจกรรมคาตานะนะครับผมไหนวะไหนวะไหนวะ มาเดี๋ยวเรามาแจกคาตานะกันเลยนะครับผมก็คือคลิปนี้เนี่ยผมใช้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมก็ คอมเมนต์นะครับผมจำนวนเพชรนะครับผม UID ชื่อ Facebook นะครับผมแล้วก็ชื่อตัวละครไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาประกาศผลในวันสุดท้ายนะครับผมก่อนเที่ยงคืนนะครับผมแล้วก็ให้ผู้โชคดีเนี่ยมารายงานตัวใต้คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุกรู